ครับผมตัวนี้ชื่อเทพมังกรนะครับผม เทพมังกรนี่เป็นลูกของพ่อเทพมงคลกับแม่ฮิปโปเผือกของคอกสจอามนะครับ
ครับ
บีดโดยท่านสจมาโนด
ครับ
ตั้งใจรักนะครับ ซึ่งเป็นบิดาของท่านสจอามนะครับสจมาโนดเนาะ แล้วก็ มันเป็นไงอยู่น้ำบินบลบือนะครับไปโตอยู่กับบินบลบือนะครับ
ครับ
ที่นี่ตกไปตกมาก็เลยได้มาประจำฟาร์มอยู่น้ำผมนะครับเพื่อขยายพันธุกรรมให้เกษตรกรนะครับผม
ครับ สวยๆแบบนี้ตั้มได้เปิดแบงค์ป่ะครับ
เปิดครับผม ตัวที่ผมจูงมาให้พี่น้องเบิ้งนี่ผมเปิดทุกตัวนอกจากเทพมังกร ครับผม
แม่พันธุ์เท่าเนาะ
เมียพันธุ์ผมก็เปิดครับ
ครับจังตัวนี้นี่ตั้มเปิดราคาไปจังไดครับ
บกักกันครับเปิด2.5 ล้าน
2.5 ล้าน
2.5 ล้าน
บล็อกใหญ่ๆ
แมนครับบอกง่ายๆแมนครับก็ถือว่าเป็นควายเกรดเอนะเนาะพี่อูเนาะรุ่นนี้เนาะ
อยากได้ของใหญ่ก็ต้องเข้ามาชมนะครับพี่น้อง ครับ
ตัวนี้นะครับซื้อเพชรมุกดานะครับผม แม่ก็เป็นเพชรอุดรบวกปานสุรินทร์
ครับ
ครับผม ส่วนพ่อเขาก็ ลุงเพชร
นี่คือลูกสาวของลุงเพชร
ลุงติ๊กควายไทยครับ ครับผม
นะครับ
ลูกของลุงเพชร
เพชรมุกดา
เพชรมุกดา
ถือว่างามนะครับตัวนี้งามอัตลักษณ์ดีนะครับ เพชรมุกดาน้องตั้มได้เปิดแบงค์ป่ะครับ
เปิดครับผม
ตัวนี้
2.3 ล้านครับ
2.3
2.3
ต่อรองได้
ต่อรองได้ครับต่อรองก็เอามันสมเหตุสมผลนะครับตามเนื้อผ้ามันเนาะ
ต่อได้เบิดมือเนาะ
ต่อได้เบิดมือครับ
<laughs> ไผมักของใหญ่ของงามนะครับพี่น้อง
ครับ
น้องตั้มนี่เปิดทุกตัวนะครับรอเบิ่งไปเรื่อยๆมี
เปิดทุกตัว
ทุกเกรดทุกไซนะครับมีสาวหน่อยนำนะครับ
ครับ
ขอบคุณผู้สนับสนุนรายการ ยาควายตราพระราม บำรุงกำลังควาย เฮ็ดให้ควายสุขภาพแข็งแรง เจริญอาหาร ยาประสานน้ำนมตราพระราม บำรุงวัวควายคลอดลูกใหม่ แม่พันธุ์วัวควายน้ำนมบ่ดี ยาควายตราพระรามช่วยได้ สนใจสั่งซื้อ 0858393333
สวัสดีพี่น้องคนฮักควายนะครับวันนี้นายฮ้อยร้อยล้านนะครับอยู่ที่อำเภอบ้านแท่นนะครับจังหวัดชัยภูมินะครับ เขามาหานายฮ้อยใหญ่นะครับ <laughs> ใจเกินร้อยนะครับ
ครับ
ตั้มย่ามไหมทองนะครับผม เสี่ยตั้มสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ครับ
ฮ้อยตั้มครับผม
ฮ้อยตั้มนะครับ หรือรู้จักกันในวงการกับตั้มย่ามไหมทอง
ครับแม่นครับ
ซื้อฟาร์มเข้าวางไหนครับตั้ม
ย่ามไหมทองครับผม
ย่ามไหมทองฟาร์ม
ย่ามไหมทองฟาร์ม ครับผม
พิกัดอยู่บ้านนี้ยังครับ
บ้านหนองผักหลอดครับตำบลบ้านแท่นอำเภอบ้านแท่นจังหวัดชัยภูมิครับ
ครับ ที่นี่เป็นฟาร์มควายนะครับน้องตั้มก็จะมี ทั้งแม่พันธุ์และก็พ่อพันธุ์นะครับเมื่อนี้จะพาชมนะครับแล้วก็พร้อม
ครับผม
เปิดราคาพร้อมมีตัวแบงค์พร้อมนะครับพี่น้อง
เปิดครับ เปิดอย่างชัดเจนเลยครับ
นี่ครับ ตั้ม ฟาร์มเฮา ตั้งมาได้จักปีแล้วครับตัวนี้
มองนี้เฮ็ดมาได้ประมาณเกือบ2 ปีนะครับพี่อูแต่ก่อนผมก็ว่าไงก็เป็นนายฮ้อยเนาะก็อยู่หลายหม่องตะกี้ก็หากินอยู่โคราชครับผม
ครับ ครับ ครับ
หากินอยู่โคราชแล้วก็เป็นคนซื้อว่าซื้อควายจะได
ครับ
ครับผมก็เลย มาตั้งหลักปักฐานอยู่นี่ประมาณ2 ปีนะครับ
ครับ
แต่ก่อนอยู่ภูเขียวที่พี่อูเคยเห็นเนาะ
ครับ
ครับ
ตัวนี้ก็จะเป็น ฟาร์มนะครับมีพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับ
ครับผม
น้องตั้มเริ่มเลยเขามาเลี้ยงควายนี่ จักปีแล้วครับ
เอ๊ะผม ประมาณที่เข้า8 ปีเนี่ยครับที่เป็นจริงเป็นจังนะ
ครับ
ตอนนั้นไปเห็นบินบลบือ จูงควายงาม เอ้าก็เลยคิดว่า เขาก็ซื้อควายอยู่เป็นอย่างเขาที่พัฒนาขึ้นบ่ได้แล้วก็ สิเอาของสนามคือเพิ่นบ่ได้เด้
อืม
เพราะเขาก็เป็นคนซื้อขายควายแล้วเขาก็เห็น หลายๆตัวเนาะ
ครับ
ครับมันก็เลยว่าเขาก็น่าจะเฮ็ดได้ แต่กลับกลายมันเฮ็ดบ่ได้คือเพิ่นดอกครับเพราะว่าเขาเลี้ยงบ่ทนมันมีแต่คนมาซื้อเอา
อืม
<laughs> เขาก็เลยเอิ้นเขานายฮ้อยนายฮ้อยติดปากเลยบัดนี้
ครับ
ครับผม
แต่ว่าด้วยประสบการณ์เฮาก็ เห็นควายหลายก็พอได้ผ่านตาหลาย
แม่นครับ แม่นครับ
นะครับ ก็ถือว่าเพิ่นก็เป็นแรงบันดาลใจในการเลี้ยงควายงามเนาะ
แม่นครับ แม่นบินน้องบินนี่เป็นแรงบันดาลใจในการเฮ็ดควายงามเฮาเลย
ครับ
ผมก็เลยกลับกลายว่าบ่ซื้อควายเนื้อไปเลยซื้อควายเลี้ยงควายงามไปเลย
ให้มันเบิ่งงามเจ้าของไปก่อน
แม่นครับแม่น
หมู่ก็สิมักนำเนาะ
แม่นครับ
จัง น้องตั้มตอนนี้ในควายในฟาร์มนี่มีจักตัวครับตอนนี้
ควายในฟาร์มเนี่ยมันก็สิมีหลายตัวอยู่ครับแต่ว่าตัวเน้นๆก็สิค่อยนำเสนอประมาณ 4-5 ตัวนี้ละมื้อเนี่ย
ครับ
ตัวที่บ่เน้นเฮาก็มีหลายตัวอยู่มีประมาณ20กว่าพุ่นละทั้งอยู่ในบ้านทั้งอยู่นี่
ครับมี2 จุดเนาะ
ครับผม ครับ
มีอยู่2จุดแต่จุดนี้เราจะพาชม
แม่นครับ
พ่อพันธุ์ควายเผือกนะตัวนี้ก่อนนะครับ
ครับ ครับ
ตัวนี้เดี๋ยวให้ตั้มแนะนำนะครับ
ครับผมตัวนี้ชื่อเทพมังกรนะครับผม เทพมังกรนี่เป็นลูกของพ่อเทพมงคลกับแม่ฮิปโปเผือกของคอกสจอามนะครับ
ครับ อืม
บีดโดยท่านสจมาโนช
ครับ
ตั้งใจรักนะครับซึ่งเป็นบิดาของท่านสจอามนะครับสจมาโนชเนาะ แล้วก็ มันเป็นไงอยู่น้ำบินบลบือนะครับไปโตอยู่กับบินบลบือนะครับที่นี่ตกไปตกมาก็เลยได้มาประจำฟาร์มอยู่น้ำผมนะครับเพื่อขยายพันธุกรรมให้เกษตรกรนะครับผม
ครับ ครับ ครับผมตัวนี้ก็
ก็
มาอยู่กับตั้มได้จักเดือนแล้วครับตรงนี้
ประมาณ8 เดือนนะครับพี่อู
เกือบปีแล้วไปปลายแล้ว
เกือบปี ครับ
ตัวนี้ตั้มเปิดโครงการแบบใดเนี่ยครับ
ผมเปิดโครงการเนาะครับใน60 วัน ฉันตั้งท้องนะครับ ราคา 20,000 บาทนะครับส่วนถ้ามันยังบ่ท้องเนาะเลยกำหนดไปเขาคิดมื้อละ 100มื้อค่าเลี้ยง
ครับ พอได้ค่าอาหาร
พอได้ค่าอาหารนะครับก็คือว่าซอยๆกันไป
ครับ
ผสมแบบไปกับ ไม่นับครั้ง 5,000 บาท
5,000 บาทบ่ติดก็เอามาใหม่บ่ติดก็เอามาใหม่
เอา แมนครับเอาจนเบื่อ
เอาจนทางเป็นโศก
แมนครับเพราะว่าเงิน5,000มันก็ถือว่าเป็นเงินไหลได้สำหรับเกษตรกรนะครับ
ครับ ครับ
ก็คืออยากให้ติดนั่นแหละครับ
ครับ
เขาก็ที่ให้คำปรึกษาหลายๆอย่างที่บางที่มันผสมบ่ติดเขาก็ที่ ให้คำปรึกษาว่าต้องเฮ็ดจังไดจังไดเตรียมพร้อมจังไดอีกพร้อมนะ
ครับ
ครับ
ก็ถือว่าซอยกัน
แม่นครับแม่น
ผสมจริงก็มีโอกาส ติด
ติดสูงครับ
นะครับแล้วก็มัก พี่น้องถ้ามักสายเผือกนะครับก็ถือว่าก็เป็นอีกตัวหนึ่ง
ครับเผือกสายต่างครับผม ครับเจ้าเนื้อเจ้าหนัง
นะครับที่ ครับ เราตั้มคิดได้ไหนครับเอาเขามาพัฒนาเป็นพ่อพันธุ์ควายเผือกสำหรับ
เอ๊ะผมคิดจังซี่เด้อครับพี่อู
เทพมังกร
แต่ก่อนผมก็เน้นควายดำเหมือนกันเนาะจังพี่อูเห็นแล้วเนาะ
ครับ
บ่เคยจับเลยควายเผือก ที่นี่ผมบอกว่าควายดำเนี่ยมันเกิดการแข่งขันกันหลายไหมครับพี่อู
ครับ
พ่อพันธุ์ควายดำเนี่ยถึงขึ้นทำเนียบแล้วก็บ่ขึ้นทำเนียบเพราะว่าเป็นร้อยเลยครับในประเทศไทยตอนเนี้ย
ครับ
แต่ว่าควายเผือกเนี่ย ขึ้นทำเนียบถึงบ่ขึ้นทำเนียบเพราะว่าบ่เกิน20ตัวนะครับ
อืมอืม
ผมก็เลยคิดว่าเอ๊ะสิปูทาง เล่นควายเผือกนะครับ
อืม
ก็เลยพยายามบีดเป็น เผือกที่เจ้าของบีดขึ้นมาเองมันจังที่มีสตอรี่เนาะ
ครับ
ครับก็คืออย่างที่นำเสนอแหละเมียพันธุ์แต่ละตัวที่ยังไงผมก็ใส่พ่อนี่ไว้เบิด บ่ได้ใส่ตัวอื่น
อืม ครับ
ครับ
จัง เทพมังกร
ครับ
เราเผือกเป็นหยังต้องเป็นเทพมังกรครับ
ผมมัก
ตั้มมักเอียงในโตเทพมังกร
เทพมังกรอาจสิบ่แม่นควายสูงหลายนะครับ ผมมักความยาวความประจูเนื้อของเขานะครับผม ตรงนี้แหละนะครับซึ่งแล้วก็หน้าตาเขากับบ่แม่นควายขี้ไล่นะครับผม
ครับ
บ่ได้ขี้ริ้วขี้เล่นะครับแต่เขาก็บ่ได้รอถือว่าน้ำสมัยบันได นะแต่ว่าเขามีความเจ้าเนื้อเจ้าหนังแล้วก็นิสัยของเขาเป็นควายเลี้ยงง่ายแล้วก็ลูกของเขานะ ที่ได้พันธุกรรมของพ่อหลายนะครับพี่อู
ครับ
หลายตัวนะครับที่เห็นลูกของเขาครับเจ้าเนื้อเจ้าหนังคือพ่อเขานี่แหละแล้วก็จะมีความสูงโดดเด่นอยู่
อืม ครับ
เกินพ่อนะครับผม ถือว่าพัฒนาการเกินพ่อ
ถ้าไล่สายเพิ่นเลยนี่ตั้มไล่สายให้พี่น้องฟังหนะครับ
ไล่สายเลยเนาะ พ่อเขานี่ก็ที่เป็นเทพมงคลเนาะเทพมงคลก็ที่เป็นลูกแม่มีกับพ่อเบิ้มพระล้านแม่นบ่ครับ
ครับ
ส่วนแม่ฮิปโปนี่เป็นลูกของเพชรอุดร
ครับ
นั่นแหละสายเขาคือจังซี่นะครับ
สายหลักก็จะเป็นเบิ่มพระลานกับเพชรอุดร
ครับ แม่นครับ ก็จะเป็นสายเบิ้มพระล้านก็จะเป็นสายอุทัยปะทะสายอีสานที่นะครับ
ครับ
มันก็จะลงตัวมาเป็นตัวนี้แต่ว่ามันก็แปลกใหม่อย่างหนึ่งคือว่ามันบ่ค่อยมีลูกเทพมงคลเป็นเผือกแม่นบ่ครับ
ก็ถือว่ามี ครับ
สายเบิ้มบ่ค่อยมีสายเผือกนะ
อืมถือว่าตีเป็นสายเบิ่มนะครับตัวนี้ครับสายเบิ่มพันล้าน
ก็เลย แม่นครับตีเป็น สายเบิ้มพันล้านครับ
ที่เป็นควายเผือกควายงามเลยครับตัวนี้
แม่น
เราเกียรติประวัติเพื่อนไว้ในครับตามตัวนี้
ได้ที่หนึ่งงานชาติก็หลาย สองเที่ยวมั้งครับพี่อูตัวเนี้ย
ครับได้แชมป์ควายเผือก
แล้วก็ลงแม่นครับได้แชมป์ แล้วก็ลงสนามใดมันก็ติดที่หนึ่งที่สองอยู่จังที่นะครับ ซึ่งเขานะเขาที่เขารุ่นเดียวกับมังกรฟ้าเนาะของพีวิทย์เนาะ
ครับ
รุ่นเดียวกันนะครับ
อืม
ก็เขากันที่เป็นคู่แข่งกันมาตลอดนะครับ
ครับ ถือว่าเพื่อนร่วมรุ่น
แมนครับแมน
เป็นควายงามทั้งคู่
ควายงามถึงครูสั่งสีสันซอยกัน
ครับ
ครับ
ปัจจุบันเพิ่นอายุได้เท่าไหร่แล้วครับ
ตอนนี้4 ปี 8 เดือนนะพี่อู
4 ปี 8 เดือน
ครับฟันสามคู่
4 ปี 8 เดือน
ครับ
ส่วนสูงประมาณเท่าไหร่ครับ
ประมาณ160เนี่ยครับเขาบ่สูงหลาย
ประมาณ 160นะครับแต่ว่ายาวเนาะ
ยาวใจ
จุดเด่นเพิ่นคือยาว
ครับ
ท้ายดีเนื้อหนังดี
ครับ อย่างที่เห็นนี่แหละครับพี่น้อง แล้วไข่เขานี่เป็น ไข่เขานี่เป็นพ่อพันธุ์ที่ไข่งามนะครับผม
ครับไข่สวยนะครับ
ไข่สวยเลยล่ะ
นี่ครับพี่น้อง
เรื่องผสมนี่ไว้ใจเขาครับ5 นาที3 ดอกก็ได้
อืม
ขึ้นไว้ครับ
ตัวนี้ตั้มเคยชั่งน้ำหนักบ่ครับประมาณ
เอ๊ะผมสั่งตอนนั้นตัน400ตัน420โล
เนี่ยตันครึ่ง
ครับ ตอนนั้นยังบ่สมบูรณ์ปานนี้เด้ตอนนี้วันที่บ่ตันที่เขาตันหาหรือผิว
ประมาณตันหาได้
ครับประมาณนี้แหละ
นี่ครับเนื้อหนังดีนะครับ
ครับเป็นควายที่กินง่ายอยู่ง่ายพี่อู เขาเลี้ยงง่ายตัวนะ
เราจุดเด่นของลูกเพิ่นในการส่งลูกออกไปทางไหนครับ
ลูกเขาน่ะสิเป็นตัวที่แข้งขายาวแล้วก็ประจุเนื้อดีครับพี่อู4-5 เดือนนี้รู้จักเลยว่าควายน้อยลูกของเขาน่ะมันที่เด่นกว่าหมู่อยู่ในฝูงเขาเลยครับ ที่ไปเบิ้งนะแล้วก็กล้ามเนื้อเขาที่ขึ้นเป็นมัดเป็นมัดแต่น้อยเลยนะครับพี่อู
ครับ
ผมก็เลยมองว่าเอ๊ะ ควายน่ะเนาะคันเฮาสิเว้าแบบความเป็นจริงเนาะมันก็ต้องจบกันที่เนื้อเนาะ งามมันก็ต้องประจุเนื้อพร้อมบ่พี่อูว่า ครับผมก็ได้คิดสั้น
ครับ ถือว่าเติมเต็ม
ครับ
ถ้าเป็นควายเผือกก็ถือว่าเป็น มันสิคิงดีพร้อม
แม่น
มันสิบ่บาง
ครับ
ครับ
มันสิบ่บาง
ถ้าเป็นควายเผือกมันสิบางกว่าควายดำจักหน่อย
แม่นครับ
ตัวนี้ก็ถือว่า ลำโตกว้างนะครับเปิดกว้างหนานะครับเลิกนะครับ เทพมังกร
เทพมังกร
เปิดผสมจริงนะครับพี่น้อง
ครับผสมจริงครั้งละ5ว่าเป็นครั้งละ 5,000 แม่ละ 5,000 เอาจนติดท้องละ 5,000 เอาจนติดครับฝากโครงการกับ60 มื้อ 20,000 บาทถ้าเลยไปนั้นก็คิดวันละ100
ค่าเลี้ยง
ครับ
ครับ
ส่วนหลายมันที่บ่เลยดอกเลยยังมากครับ10 มื้อ
ครับ
เพราะว่ารอตรวจท้องสินะ
ตามฝากเบอร์โทรครับพี่น้อง
ครับผมเบอร์โทรผมกับ 062-376-7709 ครับ
ครับ
เบอร์ไลน์กับเบอร์นี้ครับผมผู้ใดอยากมาเที่ยวชมกับมาได้
อยากมาเยี่ยมชม
ครับ
พ่อพันธุ์นะครับงามๆอยากผสม
ครับ
นะครับติดต่อน้องตั้มนะครับ
ครับ
เนี่ยครับฝากไว้อีกหนึ่งทางเลือกนะครับเกษตรกรที่มักควายดอนนะครับมักควายเผือกนะครับ
ครับ
เจ้าเทพมังกรนะครับผมเดี๋ยวจะพาชมแม่พันธุ์งามๆ
ครับผม
นะครับ
มา
ครับเดี๋ยวจะพาชมแม่พันธุ์นะครับงามๆนะครับอยู่ใน ฟาร์มหนองตับนะครับ ตั้มแม่นี่ชื่อว่าจังไหนครับตั้ม
เนี่ยกาลเกตครับน้องกาลเกต
น้องกาลเกต
ครับ เป็นทายาทของพ่อเก่าเจริญนะครับ แม่ก็เป็นเพชรอุดรบวกใบหยกที่พี่อูถามว่าหนานคือคมนั่นแหละ
ครับ
ครับผม
หนาเพิ่นสวยเนาะหนาคมนะครับ กาลเกตนะครับพี่น้อง กาลเกตเป็นอายุเท่าไหร่แล้วครับ
ตอนนี้ที่เขา3 ปีพี่อูฟันคู่แรกหักแล้ว
อายุ3 ปี
ครับที่เขา3 ปี
ฟันหนึ่งคู่
ฟันหนึ่งคู่ครับ
ครับ ความสูงประมาณเท่าไหร่ครับ
ประมาณ154 55เนี่ยครับ
ประมาณ154 55 นะครับ
ครับ ปัจจุบันกระท่องกับพ่อเทพมังกร
ท้องพ่อพันธุ์เขาเนาะ
ครับท้องพ่อพันธุ์อยู่ในฟาร์ม
เทพมังกรนะครับ ท้องประมาณจะเดือนครับ
7 เดือนเขาแล้วพี่อู
7 เดือน
ครับ
แสดงว่าเพิ่นอยู่น้ำกันเต้น้อย
แม่นครับ
แสดงว่าเทพเขามาที่แรกเนาะ
นำตัวนี้แหละตัวแรก
นี่ครับกาลเกตนะครับ
ครับ
จุดเด่นของกาลเกตเลยนี่เป็นยังไงครับ
เขาที่ได้ความสูงแล้วก็หนาคมครับพี่อู
ครับ
ได้ความสูงหน้าคมเขาอาจสิบ่ทันได้อ้างไปเลยเพราะว่าควายลูกแรกเนาะ
ครับ
ลำตัวก็ยาวพอสมควรนะครับ
ครับ
แต่ว่าความอ้างเนี่ยยังบ่ปานใด
ได้สูงได้ยาวครับพี่น้อง
ครับได้สูงได้ยาวครับผม
หน้าคมนะครับหน้าสวยหน้าหวานนะครับ
หน้าคมครับ กระดูกกระเดี่ยวก็ถือว่าเป็นกระดูกควายเมียที่ดี
ครับ
ครับ
ถือว่าพื้นดีร้อยดี
ครับ
นะครับ
ถือว่าเป็นแม่พันธุ์ได้สบายเลย
พันธุกรรมก็ชัดเจนนะครับพี่น้อง
ครับ
ถือว่าเป็น บ
เป็นเบอร์ควายใหญ่แหละครับพี่อูนะ
ล็อกแม่พันธุ์งามๆเลยแหละครับพี่น้อง
ครับ เบอร์ควายใหญ่
ครับ พอได้ลูกแรกไปแล้วนะที่หนาขึ้นหลายเนาะ
ครับ
มีเนื้อมีหนังขึ้นหลายนะครับ ตอนนี้เป็นทอง เจ้าเทพมังกรนะครับ
ครับทองเทพมังกร
7 เดือนนะครับ
7 เดือนครับ
นี่ครับพี่น้อง โอ้นะครับแม่พันธุ์ เบิ่ง หน้าตาวงเขาเพิ่น
ตัวนี้วาสนาเขาที่ไม่ได้เดินสนามครับ
เป็นยังไงครับ
ตอนนั้นกับว่าที่เอาไป ฟันน้ำนมแล้วเนาะ
ครับ
ขึ้นรถไปฟันหลุดครับพี่อู ขึ้นรถไปงานกาฬสินธุ์ดิฟันหลุด
ครับ
แต่เขาก็ไปติดที่ซี่ เขาขามรุ่นไปติดที่ซี่
เบียดขึ้นรุ่นใหญ่
ครับผมเบียดขึ้นรุ่นใหญ่
ครับ
ผู้ใดก็ว่าถ้าเกิดว่ามันได้ลงฟันน้ำนมกันมีรางวัลติดแน่นอน
มือนั่นเนาะ
<laughs> มือนั่นนะมือนั่น
ครับมันนี่ฟันรุ่นแล้วก็เลย
ฟันหลุดแล้วก็เลยได้ลงขามรุ่นเลยครับผมแล้วก็เลี้ยวเลยวันนี้บ่ไปเลย
เป็นแม่พันธุ์เลย ครับ
อายุนี่เลยเด้ เมืองไทยครับ
ครับเบิ่งลายขางลายถ่ายเพิ่น นะครับ เขาหางดีนะครับพี่น้อง
ครับ กะว่าสิเอาพ่อเทียบมังกรนี่เติมเต็มเรื่องเนื้อให้มัน
ถ่ายเพิ่นสวย
ถ้าลูกออกมาก็จะให้มันเนื้อมันหลายกว่านี้นะพี่อูมันที่ได้เบิ้งดีๆนะ
เพราะตัวนี้ก็สูงยาวอยู่แล้วเนาะ
ครับผมวันนี้เขาเอาแต่เนื้อประตูเข้าไปเลยป่ะเนี่ย
ครับ ตัวนี้ออกมาเป็นเผือกก็ได้ดอนเป็นดำก็ได้
ครับ แมนครับ
นะครับ สวยๆแบบนี้ตั้มได้เปิดแบงค์ป่ะครับ
เปิดครับผม ตัวที่ผมจูงไม่ให้พี่น้องเบิ้งนี่ผมเปิดทุกตัวนอกจากเทพมังกร ครับผม
แม่พันธุ์เท่าเนาะ
แม่พันธุ์ผมก็เปิดครับ
ครับจังตัวนี้นี่ตั้มเปิดราคาไปจังไดครับ
บกักกันครับเปิด2.5 ล้าน
2 ล้าน 5
2.5 ล้าน
บล็อกใหญ่ๆ
แมนครับบอกง่ายๆแมนครับก็ถือว่าเป็นควายเกรดเอนะเนาะพี่อูเนาะรุ่นนี้เนาะ
อยากได้ของใหญ่ก็ต้องเข้ามาชมนะครับพี่น้อง ครับ
ว่าก็เพิ่งฟันคู่เดียวนะครับผม
ครับ
อนาคตก็สูสี160อยู่ดอก
นี่ครับพี่น้องของงามๆนะครับ สูงๆยาวๆนะครับพี่น้อง ท้อง7 เดือน2หัวใจนะครับต่ำเปิดไว้2
ครับ
ล้าน 5
2.5 ล้าน
ครับ อยากเห็นตัวจริงนะครับเขามาชมกันนะครับพี่น้อง
แมนครับเขามาเบิ้งครับผม
เขามาเบิ้งนะครับบ่ซื้อกับเขามาเบิ้งเนี่ยครับควายงาม
แมนครับบ่ซื้อเขามาเบิ้งครับ
นี่คือควายงามครับพี่น้อง
บางคนก็โทรมา หาว่าโอ้บ่มีเงินสิได้เข้าไปเบิ้งคือเข้าไปเบิ้งสิเป็นจังไดสิอันนั้นนี่บ่ อย่าไปวางสั่นครับว่าแต่มีหัวใจมาหากันครับ
ครับ
บ่ได้แนวนึงก็ได้แนวนึงบ่พี่อูอย่างขี้ไร่ก็ได้ความรู้ล่ะกลับไป
ครับ มาเบิงมาเห็นนะครับ
แม่นครับอย่างขี้ไร่ก็ได้ความรู้กลับไป
เนี่ยครับพี่น้อง ควายงามนะครับ แต่ว่ามีอีกแม่หนึ่ง
มีครับ
งามๆคือกัน
ครับ
ถือว่าที่เด็ดในฟาร์มเสี่ยตั้มเลยก็ว่าได้นะครับ
ที่เด็ดในฟาร์มครับ
เดี๋ยวพาชมลูกสาวลุงเพชรกัน
ครับผม
นะครับ ครับพี่น้องนี่ก็คือ ลูกสาวลุงเพชรนะครับ
ครับผม
เดี๋ยวน้องตั้มแนะนำสายพันธุ์ไปนะครับ
ตัวนี้นะครับชื่อเพชรมุกดานะครับผม แม่ก็เป็นเพชรอุดรบวกปานสุรินทร์
ครับ
ครับผม ส่วนพ่อเขาก็ ลุงเพชร
นี่คือลูกสาวของลุงเพชร
ลุงติ๊กควายไทยครับ ครับผม
นะครับ
ลูกของลุงเพชร
เพชรมุกดา
เพชรมุกดา
ครับ
เป็นพี่สาวของ
คิงโพธิ์ดำ
แมนครับ เป็นพี่สาวของคิงโพธิ์ดำ
สาวเสี่ยคิงนะครับ อยู่ฟาร์มในห้อยนะครับ
ครับผม
ตัวนี้เป็นพ่อแม่เดียวกันเลย
พ่อแม่เดียวกันครับ
ลูก ลุงเพชรนะครับ
ครับ
เพชรมุกดาอายุเพิ่นเท่าไหร่ล่ะครับ
2 ปี 8 เดือนพี่
2 ปี 8 เดือน
ฟันคู่แรกครับผม
ฟันคู่แรก
ครับ
สูงประมาณเท่าไหร่ครับตามตอนนี้
148 49แล้วพี่โอ
140 ปลายๆนะครับพี่น้อง
ครับผม
จุดเด่นของเพชรมุกดาเป็นยังไงครับ
จุดเด่นของเขาคือเป็นควายที่หนาลึก
ครับ
อ่างหนาซาใหญ่กระดูกใหญ่ครับผม
ครับ
กระดูกใหญ่หน้าตาเปิดเป็นตัวผู้นะครับแล้วก็
ครับ
หางปันมาครับตัวนี้
ครับ
คือเบิ้งรวมๆแล้วเขาที่เป็นควายเบิ้งง่ายนะครับ
เบิ้งในเบิดโต
เบิ้งในเบิดตัว
ครับ
ครับ
เดี๋ยวพาเบิ้งทีละจุดนะครับ จังนี่คือลูกสาวลุงเพชรนะครับ
ครับผม
เบิ้งหน้าตาเพิ่น หน้าตาวงเขานะครับ เขาเปิดดีนะครับ
ครับ
หน้าสวยนะครับ ติดไปทางแม่เพิ่น
แม่นครับ
สายเพชรอุดรนะครับ เนี่ยครับ อัตลักษณ์ชัดเจนนะครับ แข้งขา พื้นดีแน่นดีนะครับ
ครับผมแม่นดีครับ
ลำโตเพิ่นยาวนะตั้มเนาะ
เงาครับผม
อ่างใหญ่นะครับพี่น้อง
อ่างไง นี่ท้องได้2 เดือนกว่าได้ครับ
อันนี้คือท้อง
ท้องกับเทพมังกรครับ
พ่อใดครับ ท้องเทพมังกรนะครับ
ท้อง2 เดือนกว่า
เบิ่งทางถ่ายเพิ่นนะครับ เบิ่งหางเบิ่งถ่ายนะครับ ถ่ายกว้างนะครับ นี่ครับหางยาวนะครับ โอ้เกือบฮอด เล็บหน่อยครับ ตัวนี้เคยไปสนามบ่ครับตั้ม
เคยครับผมก็ติดหลายอยู่พี่อูติดที่2ที่3แล้วก็ไปได้ที่4อยู่งานอุดร ล่าสุดเนี่ยเนาะ
ครับ
งานทุ่งฝนนะครับ
ถือว่าเป็น เจ้าเนื้อเจ้าหนังนะครับแต่ว่ากระดูกโครงสร้างนี่บ่เป็นร่องไผคือกัน
แม่นครับ แม่นครับ
ย้อนว่าเนื้อโตเพิ่นดีเพิ่นเลิกนะครับ ก็เลยเบิ่งเป็นเจ้าเนื้อนะครับแต่จริงๆกระดูกโครงสร้างเพิ่นดีมากนะครับ
ครับ
ตั้มได้เข้ามาโดนไปครับตัวนี้
ตัวนี้ที่บ่ได้5 เดือนเลยพี่อู5 เดือน 6 เดือนนี่นะครับ
เกือบครึ่งปีแล้วนะครับ
ประมาณนี้แหละ ไล่ๆกันนะครับกับ
แบ่งมาจาก ทางไหนวะครับ
แม่มาจากเสียอ้วนบุรีรัมย์ครับผม
เสียอ้วนบุรีรัมย์อยู่อุบล
ครับ
อ้วนบุรีรัมย์แต่ว่าอยู่อุบล
อยู่อุบล
<laughs> นะครับ สาวหน่อยนะครับยังเป็นสาวหน่อยอยู่
ครับถือว่าเป็นสาวน้อยอยู่
กำลังเต็มสาวใหญ่นะครับขึ้นมาเป็นสาวรุ่นๆนะครับ
ครับ
สาวน้อยนะครับ
เป็นแม่พันธุ์ที่ดีแล้วครับผม
เพชรมุกดา ถือว่างามนะครับตัวนี้งามอัตลักษณ์ดีนะครับ เพชรมุกดาน้องตั้มได้เปิดแบงค์ป่ะครับ
เปิดครับผม
ตัวนี้
2.3 ล้านครับ
2.3
2.3
ต่อรองได้
ต่อรองได้ครับต่อรองก็เอามันสมเหตุสมผลนะครับตามเนื้อผ้ามันเนาะ
ต่อได้เบิดมือเนาะ
ต่อได้เบิดมือครับ
<laughs> ไผมักของใหญ่ของงามนะครับพี่น้อง
ครับ
น้องตั้มนี่เปิดทุกตัวนะครับรอเบิ่งไปเรื่อยๆมี
เปิดทุกตัว
ทุกเกรดทุกไซส์นะครับมีสาวหน่อยนำนะครับนี่คือแม่บล็อกหลักเลย2ตัวแรก
ครับ เมียนครับ
ตัวแรกซื้อว่างไดครับ
ตัวแรกซื้อกาลเกตครับ
กาลเกตนะครับ
ตัวสองคือเพชรมุกดา
ตัวนี้คือเพชรมุกดานะครับพี่น้อง
ครับ
ถ้าพี่น้องมักของใหญ่ของงามนะครับ เข้ามาชมกันนะครับบ้าน
เมียนครับ บ้านหนองผักหลอดครับ
น้องพักหลอดมองขายส้มโอหลายๆครับ
เมียนครับบ้านสมโอหลายๆนี่แหละครับ
บ้านขายส้มโอนะครับ
แต่ว่าหนานี้บ่มีได้สมโอ
<laughs> แต่ว่าสวนส้มโอหลายเนาะอยู่ในบ้านเฮาเนาะ
เมียนครับเมียนครับ
ครับ เข้ามาถ่ายบ้านเลยโทรหาน้องตั้มเลยครับ
ครับโทรหาเลยครับ
ย่ามไหมทองนะครับฟาร์มควายงามนะครับ เข้ามาในบ้านถามพี่น้องรู้จักเบิดครับ
หูจักเบิดครับ เพราะว่ามีคอกเดียวครับในหมู่บ้านนี้
ครับ
<laughs> ถือว่าเป็นคอกค้ำบ้านเลยก็ว่าได้
พาชมของงามครับพี่น้อง
ครับผม
เสี่ยตั้มจะพาชมของงามนะครับตัวนี้ก็จะเป็น ควายสาวน้อยนะครับเป็นควายเผือกนะครับ
ครับ ตัวนี้ซื้อม่านฟ้าครับผมเป็นลูกสาวแก้วฟ้า
ตั้มแนะนำนะครับตัวนี้ครับ
แม่เขาบ่รู้สายครับแต่ว่าแม่เขาสูง155ตัวนี้
แม่เพิ่นเป็นควายดำควายด่อนครับ
ควายดำครับผม
แม่ควายดำสูง 155ตัวเพิ่นเองเป็นลูกแก้วฟ้านะครับพี่น้อง
ควายดำ ครับผม ครับผม ตัวเพิ่นเองเป็นลูกแก้วฟ้าครับ ตอนนี้22 เดือนครับพี่อู
22 เดือน
ครับความสูงกันน่ะ
ปี 10 เดือนนะครับ
ความสูงกันน่ะที่อยู่ประมาณ143 44
143 44ครับ
ตามสายตาเขาเนาะ ครับ
โอ้ม่านฟ้านะครับเป็นลูกแก้วฟ้าที่
แต่ว่าเนี่ยตัวก็ยังบ่ปานใดเพิ่งได้มาครับผม
ขาหลายนะครับพี่น้อง
ขาหลายครับ
ร้อยดีครับ
ผมว่าเป็นควายเผือกที่อนาคตดีเติบนะครับตัวนี้
ครับ ตัวนี้ จุดเด่นจุดขายเพิ่นเลยนี่คือตรงไหนครับน้อง
ขามันเหรอครับพี่อู
ขาเลยนะ
คือตอนนี้เขายังบ่เห็นเนื้อตัวมันเพราะอย่างที่มันจอยมาหลายมันเพิ่งมายุ่นเพราะได้เดือนเดียว
โอ
นะครับแต่ว่าตามที่เบิ้งแม่นะครับแล้วก็เบิ้งแก้วฟ้าประกอบกันแล้ว
้
เรื่องเนื้อบ่น่าห่วงตัวนี้
ครับ
มาแน่นอนนะครับ จุดเด่นตอนนี้ที่เห็นชัดๆคือหน้าตานะครับ จังพี่อูเห็นแล้วเนาะหน้าตาวงเขาก็ถือว่าโอเคเนาะครับ
ครับหน้าแก้วฟ้า
ครับหน้าแก้วฟ้า แล้วก็แข้งขาเขาครับ มันเป็นควายเผือกที่แข้งขาหลายนะครับ
ครับ นี่ครับร้อยดีครับพี่น้อง
ควายตัวนี้อนาคตมันบ่ขาด150กว่าได้พี่อู
ครับ
ครับ ต้องรอตอนเขาเต็ม3 ปีนะครับน่าจะเบิ้งได้ดี
ขานี่
ขาหลายครับตัวนี้
แท่งเลยครับพี่น้อง
ครับ
สาวน้อยม่านฟ้าครับ
ครับ ม่านฟ้า
ได้เพิ่งได้เข้ามาเนาะ
ได้เขามาได้ประมาณเดือนนี่แหละพี่อู เขามาจ้อยหลาย
ครับ
จ้อยไปนั่นก็ซื้อเขาเพราะนี่พ่อเฒ่าจมอยู่
ครับ
จังไหนล่ะมันมักเนาะ <laughs> มันเข้าตาแล้วเมียนครับเห็นขานี่แหละซื้อย้อนขานี่แหละสำหรับ ก็ว่าอนาคตเนาะ
ครับ
มันก็บ่เนี่ยบ่นอนมันก็สิเป็นควายเผือกเงินล้านอยู่ดอกในสายตานะ
ครับก็กำลัง
บ่ได้ฝึกหยังอยู่
ซื่นขึ้นนะครับพี่น้องนะครับรอเพิ่นสมบูรณ์นะครับ
ครับ แม่นครับรอสมบูรณ์
ตัวนี้น่าจับตานะครับ พี่น้อง
ผมก็ว่ามันเป็นตัวดีตัวนึง
จังพี่น้องมักสายเผือกควายดอนบ้านเฮานี่งามๆบางทีน้องตั้มเปิดแบงค์เท่าไหร่ครับ
ตัวนี้ผมเปิดบ่หลายเด้พี่อูเปิด550,000ครับ
ครับ
ตัวเนี้ย เปิดมา550,000
โอ้ราคานี่
จับต้องได้เลยครับตัวเนี้ยไปต่อได้สบายเลย
สบาย ถือว่าคันมักเป็นแม่พันธุ์นี่ตัวนี้
แม่นครับ
อนาคตดีครับ ใน
ยังพันนิ่งมาได้เลยยังพันได้ฝึกพันหยัง
ครับ สูงยาวนะครับ สูง
ครับ
ความยาวก็กำลังมากนะครับเพิ่นถาเพิ่นอ้วนจักหน่อย แต่ว่าขานี่
ขานี่บ่ต้องห่วงครับ
เหลือรับประทานเลย
<laughs> เกินราคา มันขายได้ย้อนขามันเหรอตัวนี้
ครับ ขาใหญ่นะครับเป็นท่อนดี
ครับ ขาเป็นแท่งเลย
แข้งขาดีนะครับ ลูกสาวแก้วฟ้านะครับผู้ใดมักควายงามนะครับควายดอนนะครับ
ครับ
อยากได้แม่พันธุ์งามๆในอนาคตนะครับ ตัวนี้ก็เห็นแววเลยครับเราเห็นโดยตาเปล่าเลยก็ถือว่ามาดีนะครับ
ครับ มาดีเลยครับตัวนี้
ครับพี่น้องครับน้องตามเอาสาวน้อยนะครับออกมาให้พี่น้องได้ชมกันอีกหนึ่งสาวนะครับ ตัวนี้ชื่อว่าอะไรครับตาม
ตัวนี้ชื่อน้องเก้ามณีครับผม
ก้าวมณี
ครับผมเป็นลูกพ่อเก่าเจริญ
ซื้อกับบอกยี่ห้อเลยนะ
ครับเมียเขาเป็นดาวเหนือครับผม
อ๋อลูกสาวก้าวเจริญนะครับ แม่เพิ่นเป็นลูกดาวเหนือ
ครับ
นะครับ สายเพชรอุดรกับก้าวเจริญนะครับ อายุเท่าไหร่ครับตั้มครับ
ปี 2 เดือนเนี่ยพี่อู14 เดือน
1 ปี 2 เดือน
ครับ
ความสูงประมาณเท่าไหร่ครับตั้ม
133เนี่ยแหละครับ
133 นะครับ
ครับ ถ้าประมาณเราหรือว่าที่เกินนั้นกับบ่จัก
<laughs> จุดเด่นเพิ่นตัวนี้เป็นยังไงครับตั้ม
ลำตัวยาวครับกระดูกแข้งขาลึกครับผมเจ้าเนื้อมาแต่น้อยตัวนี้
ครับ
ครับ หน้าตาก็ดีครับผม
กิ้งดีเนาะ
แม่นครับเป็นควายงามนะครับเบิ่งไงว่ามันคันว่าภาษาบ้านเขากับว่ามันเกิงเนาะพี่อู
ลำตัว ครับ
เบิ่งแล้วมันสบายตา
นี่ครับ เบิ่งงามๆเลย
ครับ ช่วงนี้ก็สูบลงแน่เพราะว่าหญ้าก็หายาก
พอสีแรงแน่จังหน่อย
ครับ
นะครับ
ว่าเป็นหยัง
นี่ขนาดจ้อยได้ครับพี่น้อง
<laughs> จอยได้ครับนี่จอยอีหลี
เป็นไงครับเพิ่นกินเก่งบ่ครับนิสัยเพิ่น
กินเก่งครับตัวนี้ เลี้ยงง่ายกินเก่งเพิ่นสิบ่เป็นควายกินตะกาตะกามหรอกเพิ่นสิกินไปเรื่อยๆครับ กินไปเรื่อย
เนื้อหนังดีผิวพรรณดีครับพี่น้อง
เลี้ยงง่าย ครับ
เนี่ยเบิ่งทางถ่ายทางหางเพิ่นนะครับ
ตัวนี้ก็เป็น
เพิ่นได้สายเพชรอุดรมาพร้อมนะครับสายดาวเหนือนะครับ
แม่นครับ ครับ พอดีไปเจ้าเนื้อไปทั้งแม่เขาครับ
เก่าเจริญนะครับพี่น้อง ตัวนี้น้องตั้มเปิดราคาไปเท่าไหร่ครับ
ตัวนี้เปิดไว้550,000เฮือนครับ
550,000นะครับ
ครับผม ต่อได้เบิดมือครับ
พี่น้องมัก ควายงามนะครับเขามาชมนะครับ
ครับ
มาเบิ่งเป็นแนวทางก็ได้นะตั้มเนาะ
แม่นครับแม่นครับมาศึกษาเป็นแนวทางก็ได้ครับบ่จำเป็นต้องว่ามาฮอดเราต้องซื้อกันมันบ่มีผู้ใดบังคับกันดอก
ครับ
แค่ว่ามาศึกษานำกันมาเบิ่งมานี่นำกัน
ครับ ว่าแต่มีใจ
แม่นครับว่าจะมีใจ
ว่าแต่มีใจหักอยากพัฒนาอยากเบิ่งแนวทางนะครับอยากปรึกษาน้องตั้มนะครับผู้เพิ่นเฮ็ดมาก่อนเฮ็ดมาโดนนะครับ
แม่นครับ
เขามาเบิ่งเป็นครูเป็นอาจารย์นะครับ
ได้ ก็ว่าง่ายได้ดีก็ย้อนควายล่ะครับ
ครับ
ตะกี้ก็บ่มีหยังดอกเนาะนี่ก็เว้ากันตรงๆครับ
ครับ
ถ้าผมเห็นผู้ใดที่หมิ่นคุณควายน่ะผมบ่มัก
ครับ
ถ้าผู้บ่ใจรักอย่ามาหาผมหนึ่งคือเอาตีนถีบตีนยันควายน่ะผมบ่มักแล้วก็ปล่อยแล้วก็ด่าควายน่ะผมบ่มัก
ก็ต้องให้เกียรติเพิ่นเนาะ
แม่นครับเขามีอยู่มีกินกันย้อนเพิ่นนี่ล่ะ
ครับก็ถือว่าเพิ่นก็เป็นสัตว์ใหญ่พร้อมนะครับ
แม่นครับ
เลี้ยงดีเพิ่นก็ให้คุณเนาะ
ให้คุณอีหลีครับ
คือผู้เฒ่าเพิ่นว่า
อย่าไปคิดว่าโอ้ยควายมันหลงควายมันซื้อมาเพียงแล้วหลงเห็นเด้ เลี้ยงไปเรื่อยมันก็ได้คือเก่าครับแนวมุนน่ะ
ครับ
มันก็มีช่วงจังหวะนึงเนาะอันนี้อธิบายว่าตรงๆรถณช่วงเนี่ย มันเป็นอย่างคือการซื้อขายมันคืออืดเพราะอย่างที่หนึ่งมันอึดหญ้า สอง คนยากอ้อยยากหยัง
ครับ
เขาก็เลยบ่จอดหาซื้องัวซื้อควาย
ครับท่านในแล้วเวียก
ครับ แม่นท่านได้แล้วเวียกครับพอแล้วเวียกเราก็ซื้ออีกคือเก่า มันเป็นวัฏจักรที่ทุกปี
ครับ
เพราะนั้นอย่าตกใจ
คุณไปถาโลด
แม่นครับ
นี่ครับพี่น้องน้องตั้มก็ พาชมควายงามนะครับถือว่าในคอกในฟาร์มนี่ก็หลายโตนะครับ
ครับผม หลายโตครับไอ้ที่บ่ได้ให้เบิ่งก็หลายนะครับผม
แล้วก็ควาย โครงการก็มาฝากก็หลาย
แม่นครับ
นะครับก็เป็นควายที่มาฝากผสมนะครับ
ครับ
พ่อพันธุ์ควายด่อนของเฮานะครับเจ้าเทพมังกรนะครับ
ครับผม
มื้อนี้ก็ถือว่า ได้เปิดอีกฟาร์มหนึ่งให้พี่น้องได้รับชมกัน
แม่นครับ
ถือว่าเป็นฟาร์มใหญ่ในอำเภอบ้านแท่นแหละครับพี่น้อง
ครับ
ถือว่า
เป็นฟาร์มเดียวนะครับในอำเภอบ้านแท่นอยู่เนี่ย
ครับ
เป็นฟาร์มเดียว
ที่เป็นควายงามสายพัฒนาเนาะ
แม่นครับ ครับ
สำหรับพี่น้องทางใกล้ๆเฮาเนาะ
ครับผม
อยากเอาควายมาผสมตามพิกัดฟาร์มเฮาอยู่ตรงไหนครับ
มาเลยครับบ้านหนองผักหลอดครับตำบลบ้านแท่นอำเภอบ้านแท่นจังหวัดชัยภูมิถามผู้ใดก็รู้ครับเดี๋ยวผมติดป้ายบอกทางอีก
ครับ
ครับแต่ว่านี่บันติด
ตั้มฝาก เบอร์โทรอีกทีนึงครับ
0623767709 ครับผมเบอร์ผม
ครับ โทรเข้ามาพูดคุยกันก็ได้นะครับบ่ท่านได้ว่างเขามาก็โทรมาเล่นก่อน
แมนครับ แมนครับแมน
ครับ เดี๋ยวให้น้องตั้มฝากพ่อพันธุ์ควายงามเขาหน่อยครับ
พ่อพันธุ์ควายงามที่ฟาร์มด้วยครับ เจ้าเทพมังกรนะครับผม ถ้าผู้ใดสนใจนะครับผมสนใจน้ำเชื้อนะครับชุดละ 5,000 บาทนะครับน้ำเชื้อก็มีนะครับผม หรือผู้ใดสนใจทับโตนะครับผม ไม่จำกัดครั้งเอาจนท้องครับท้องละ 5,000 บาทนะครับผม ฝากโครงการนะครับผม60 วัน นะครับ60 วัน 20,000 บาทนะครับนอกเหนือจาก60 วันเลยไปคิดมื้อละ100เท่านั้นขอค่าหญ้าค่าอาหารขึ้นเท่านั้นนะครับถือว่าซ้อยกันไป
ครับ
นะครับ
ในฟาร์มเฮามีบริการขนส่งบ่ครับ
มันที่มีรถที่เขาเล่นประจำอยู่
แนะนำกันได้
แนะนำกันได้แล้วก็เขาคิดตามระยะทางถูกน้ำครับ
ครับ
จากเมื่อวานนี่ไปเอาอยู่เมืองเลยเนี่ยก็ 3,000
ครับ
จากนี่นะจากเมืองเลยมานี่นะ
ครับ
3,000 บาทเท่านั้น
น้องตั้มก็จะมีถ้าบอกพิกัดแล้วก็สิแนะนำรถใกล้ๆให้
แม่นครับสิโทรบอกเขาแล้วเขาก็สิจับ GPS ไปเบิ้งว่ามันจากบาทเขาสิบอกกันเลย
ครับ
ครับ บ่มีกักกันครับ
ครับผม ถ้าสนใจอยากเข้ามาชมควายงามนะครับฝากไว้อีกหนึ่งฟาร์มนะครับ
ครับผม
ย่ามไหมทองฟาร์ม
ย่ามไหมทองฟาร์ม
นะครับผมวันนี้ก็ต้องขอบคุณน้องตั้มหลายๆครับ
ครับผมขอบคุณพี่อูครับ
ครับผมสวัสดีครับ